อ่ะสตาร์ท พอกันพอกัน สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้เราจะมา
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
รีวิวรถคันนี้ครับเพิ่งเข้าใหม่นะครับเข้ามาเมื่อวานนี้ หลายคนอาจจะเห็นแล้วที่ตอนเอารถลงนะครับ อยู่คลิปที่แล้วนะครับ เป็น NKR นะครับ เครื่อง 4BE นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู ภายในกันครับผม
เนี่ยเครื่องฝาเครื่องมันทะลุกัน
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ตู้นี้รู้ราคาแล้วนะครับ ตู้นี่อยู่20,000นะครับ ถ้าเอาก็ราคาก็ลดได้นะครับ นี่ครับมีลูกค้ามาดูด้วยครับตัวนี้ เครื่องยัง ไม่ได้สตาร์ทนะครับ เรา ซื้อมาแบบตามสภาพเลยครับไม่สตาร์ทเครื่องกับเจ้าของเลยนะครับ คันนี้ก็มีเอกสารนะครับ นี่ครับเอกสาร นี่ครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ ทะเบียนขาด เดี๋ยวดูทะเบียนนะครับ ทะเบียนขาด58นะครับ ปี58มิถุนา58นะครับ มาดูหน้า20นะครับหน้า20เนี่ยครับ เอกสาร ชุดโอนก็ครบนะครับชุดโอน มีครบหมดนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวถังตัวรถกันครับผม เดี๋ยวมาเริ่มที่หัวก่อนเลยนะครับ หัวยกไม่ได้นะครับ แต่ยกได้อยู่นะครับแต่น่าจะเป็น มันหักนะครับผม มันจะหนักหน่อย เหล็ก torsion bar มันหัก มันเลยยกไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ประตูก็ เดิมๆนะครับสีเดิมๆเลยนะครับ กาบมีให้นะครับเขาถอดออก พวงมาลัยล็อกนะครับไม่มีพวงมาลัยมา นะครับลูกค้ากำลังดู เบาะเบอร์อะไรยังไม่ขาดนะครับ พื้น
อาจจะคนซื้อ
พื้นยังดีอยู่นะครับ
เนี่ยตัวสายดับ สงสัย
สายดับสงสัยเสียหรือว่าซื้อมาใหม่ไม่รู้ครับ
ซื้อมาเนี่ยมันไม่ใส่ NKR มันเป็นสายดับ
เพิ่ง ซื้อมา
มันเป็นสายตัวนี้
มันเป็นอย่างก็ เจ้าซองเบิร์นเป็นอย่างก็เครื่อง
มันนั่นมันเหมือนเรื่องอยู่ฟ้าไอ้เสื้อมันครับ
ฝาเสื้อมันเยิ้ม
เสื้อ เออผมอยากมันเหมือนฮิโนมันจะรู้ไง
โอ
ก็ได้ก้ลมมือครับกันเลย
ครับครับต้อง พอดีลูกค้าบอกว่ามีปัญหาที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูครับ
แต่สตาร์ทไม่นะ
ตอนนี้ก็ครับผม เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อน หัวก็เกียร์สั้นนะครับเป็นรถห้างแท้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดู นะครับ เป็นรถวิ่งโลตัสนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ทึบวิ่งโลตัส หัวอะไรก็ยังดีนะครับสติกเกอร์ยังไม่ออกนะครับตัวนี้ ดูคร่าวๆดูเดี๋ยวมาดูภายนอกครับ เดี๋ยวดูยางนะครับ ยางหน้าฝั่งขวานะครับ คัสซียังสวยเลยนะครับ คัสซียังสวยลูกค้ากำลังดู หัวน็อตหัวเพลาอะไรยังสวยเลยนะครับ เป็นรถจอดนะครับตัวนี้ จอดนานแล้ว เดี๋ยวมาดูตู้ครับ ตู้ทึบ ตู้ขาย20,000นะครับตัวนี้ ใครจะไปทำบ้านทำอะไรได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่รถนะครับ ตู้สวยเลยนะครับตู้ ภายในก็โอเค นะครับ มีไม้อัดฉีด ราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าเครื่องมันเป็นยังไงนะครับยังไม่ได้ลองเลย แหนบก็เสริมมาหนาๆเลยนะครับเป็นแหนบพิเศษหนาพิเศษนะครับตัวนี้ ดูกล้องท้ายครับ ตู้ก็ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ ข้างก็เปิดได้ นะครับ ตู้ อันนี้บันได นะครับบันไดมีบันไดเดินขึ้นครับ หม้อลมหม้ออะไรยัง ไม่รู้ใช้ได้ไหมครับรถจอด เอกสารอยู่หน้ารถ พูนฝั่ง คัดซีนี่ยังจำเลยครับเดี๋ยวมาดูเกียร์ครับ เกียร์ยังสวยครับ หัวก็ยกได้นะครับ แต่มันหนักเกินครับตัวใส่เสีย ยางฝั่งขวาครับ ยางก็พอได้ครับ หัวนี่ยังไม่ผุเลยนะครับหัวประตูอะไรยังสวยอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับมีแอร์ด้วยนะครับรถคันนี้แต่ไม่รู้ว่าแอร์เสียไหมแต่มีคอมแอร์มีอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เครื่องครับผม เสื้อเป็นเสื้อตารางนะครับ 4BE1 นะครับ เป็นปั๊ม ตัวนี้เป็นปั๊มแถวนะครับ เครื่องตัวนี้ หม้อน้ำก็ยังใหม่เลยครับ ก็ดูไปคร่าวๆครับแบบคร่าวๆไป เดี๋ยวเรา หัวตรงนี้ตัวนี้มีแผลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่เช็คน้ำมัน เดี๋ยวสตาร์ทดูแบบจี้ไดนะครับเพราะว่า รถมัน ยกหัว ไม่มีกุญแจนะครับ เนี่ยครับมีรูลมด้วย นะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวต่อแบตเตอรี่เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวจี้ไดนะครับพอดีแบตเตอรี่ไม่มีอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทแบบไม่ต้องเร่ง พอก่อนครับ เดี๋ยวไม่เร่งนะเดี๋ยวไปเร่งฝั่งนั้นเดี๋ยวผมไปเร่งฝั่งนั้นก่อน เสียงไดสตาร์ทดังดีมากเลยครับ ทรงคือ เสียงนี่ทรงคือครับผม อ่ะสตาร์ท พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวไล่น้ำมันแป๊บนึงนะครับ รถจอดนานเดี๋ยวลองไล่น้ำมันก่อน หัวยกได้นะครับยก4 คนกับลูกค้ายกช่วยกัน <laughs> เมื่อกี้นี้มันสตาร์ทไม่ติดเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ ตัวดึงดับมันไม่กลับนะครับ เพราะว่าเราจี้ตรงเลย เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกมาแล้วไม่ต้องยักน้ำมันเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูครับ อ่ะ สตาร์ทดูเลย โฟ จีได้ดูดิติดไหมเนี่ย เอาอันนี้ออกแล้ว โอ้โห ทีเดียวตึ้มเลยครับ นี่ครับตัวนี้ ตัวสวิตช์ตูดไดครับ ตัวนี้มันทำงานอยู่ เดี๋ยวรอดูน้ำก่อนนะครับ อันนี้มันเต้นเฉยๆไม่ได้พุ่ง <laughs> มันเต้นเฉยๆไม่ได้พุ่งรถมีแอร์นะครับตัวนี้ แต่แอร์ไม่รู้ทำงานไหม ลองเอาไปใช้งานดูครับ แต่เครื่องดีเลยนะครับ ดูหัวดูอะไรครับผม ยางแจ่มเลยครับหัว เนี่ยครับ เนี่ยลูกค้าก็ดูอยู่ แต่ลูกค้ายังไม่ได้ตัดสินใจเอานะครับพอดี เพิ่งมาเจอ นะครับกรองอากาศยังสวยๆเลย ไม่รู้ขับได้ไหมครับเดี๋ยวลองเบรกคลัตช์ดูเดี๋ยวเอาหัวลงก่อน เดี๋ยวเรามาลองขับดูนะครับว่ามันขับได้ไหม เดี๋ยวเราพวงมาลัยมันบังคับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลัง ให้ดู ให้ลูกค้าแหละครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับเกียร์เครื่องอะไรก็นิ่มหมดเลย นี่ครับโอ้โห รถใช้งานได้เฉยครับเบรกระบบเบรกระบบคลัตช์ เบรกเบิกยังดีหมดเลยนะครับ เบรกยังดีเลยนะครับ กุญแจ เจ้าของหาไม่เจอนะครับ ใส่เกียร์สูงก็ไปได้ครับรถ เดี๋ยวบอกราคาเลยนะครับ คันนี้ขาย เปิดทั้งตู้ทั้งตัวรถนะครับเปิดอยู่ที่ราคา 150,000 บาทนะครับ ถ้าไม่เอาตู้ก็ตัดออก 20,000นะครับเหลือ 13,000นะครับ เฮ้ยเหลือ 130,000เหลือ 130,000นะครับ 130,000นะครับ ตู้ก็ขาย 20,000นะครับ ใครจะไปทำที่นอนที่อะไรก็ได้นะครับ เป็นตู้กี่เมตรเนาะ 4 เมตร 20ได้ป่ะตู้ ประมาณ4 เมตร 50นะครับ ตู้เนี่ย สูงก็อยู่ประมาณ2 เมตร 50น่าจะได้ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ NKR ตัวนี้ครับ110แรงนะครับ 4BE อ่ะ ราคานี้ยังไม่ได้บอกผ่านใครเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ